V Series ใช้ได้ทั้งสองระบบ ราคาเริ่มต้นเพียง 499,000 บาท คืนภาษี 100,000 บาทเต็มๆ พิสูจน์ความประหยัดและคุ้มค่าได้ที่ บริษัทเพชรมิตซูจำกัดตำบลหัวสะพานอำเภอเมืองเพชรบุรี ถ้าคุณคิดว่าการซื้อรถเป็นเรื่องยาก ลืมไปได้เลย เพราะที่นี่บริษัทเพชรมิตซูหัวสะพานทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่าย ด้วยประสบการณ์กว่า 25 ปี จึงทำให้การซื้อรถของคุณเป็นเรื่องง่ายแสนง่าย เพชรมิตซูฉลองการเป็นตัวแทนจำหน่ายรถมิตซูบิชิกว่า 25 ปี ด้วยรูปลักษณ์โชว์รูมใหม่ และโปรโมชั่นดีๆ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่อง ลดทันที 25%เพชรมิตซูหัวสะพาน จ่ายจริง ถูกกว่า ราคาที่คุณพิสูจน์ได้ พบกันที่เพชรมิตซูหัวสะพาน ตรงข้ามแมคโครเท่านั้น โทร 032 771 565